สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะคลิปนี้ เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์การงานการเงินของคุณ มาที่ราศีมีนเหลืออีกแค่2ราศีใช่ไหมใช่ปะทักท้วงมาหน่อยถ้าราศีไหนยังไม่มายังไม่มีก็เดี๋ยวอาจารย์ก็ลืมเดี๋ยวอาจารย์ก็ลืมแก่แล้วก็งี้ละขี้ลืมค่ะ มากันที่ราศีมีน1 ถึง 16 1 ถึง 16 ตุลาอาจารย์ช่วงนี้มีปัญหากับยุงมากบ้านอาจารย์ยุงเยอะฝนมันตกมีใครมีวิธีแก้ปัญหาดีๆเรื่องยุงบ้างนอกจากยากันยุงอ่ะ <laughs> มาดูกันซิราศีมีนจ๋า1 ถึง 16 ตุลานี้ความรักความสัมพันธ์จะเป็นเช่นไรการงานการเงินชีวิตโดยรวมๆนะจ๊ะสวัสดีวันจันทร์สวัสดีวันทำงานสำหรับทุกคนด้วยขอให้ทำงานอย่างมีความสุขนะจ๊ะมีความรักที่มีความสุขคิดสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานานานับประการนะจ๊ะโอเคไหมมา เรามาดูกันซิเมน งานของคุณการร่วมงานค่ะโอ้งานดีอยู่นะงานก็ดีอยู่แต่เหนื่อยเฮ้ยเหนื่อยแล้วมีตังค์ไม่เป็นไรเหนื่อยแล้วสู้ไปเถอะเหนื่อยแล้วตังค์เยอะแยะเหนื่อยไปเหนื่อยไปเหนื่อยน้อยแต่ตังค์เยอะบางคนเหนื่อยไม่มีตังค์ไพ่ใบแรกเป็น The Lover ค่ะคุณอาจจะต้องดีลงานช่วงนี้ทำงานกับคนหลายๆคนหรือทำงานร่วมงานหุ้นส่วน partner มันไปได้ดีทีเดียวนะคะคุณจะมีงานเก่าๆกลับมาลูกค้าเก่าวนกลับมาจะได้ยอดจะได้เป้าหรือบางคนกำลังทำโปรเจกต์บางโปรเจกต์ที่เสร็จสิ้นไปสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วก็ได้โปรเจกต์ใหม่ๆเข้ามา ตังเยอะเลย10เหรียญเลยนะ10เหรียญแต่10ไม้เท้าก็มาบอกว่าคุณก็มีภาระเยอะตังก็ได้มาแต่ภาระก็เยอะหน้าที่รับความรับผิดชอบก็สูงเงินมาพร้อมกับความลำบากยากเข็นและมาพร้อมกับความสุขนะจ๊ะช่วงนี้ถ้าคุณอยากบางคนอาจจะมีเกณฑ์ของการไปเรียนพิเศษ เรียนทำขนมเรียนชงกาแฟเรียนโหราศาสตร์ได้ทั้งนั้นตอนนี้คุณอาจจะแบบกำลังสนใจในอะไรสักอย่างหนึ่งคุณกำลังหาความรู้ศึกษาในสิ่งที่คุณอยากรู้เขาเรียกพรสวรรค์มีแล้วก็มีพรแสวงด้วยนะเมนนะช่วงนี้นะชีวิตที่ผ่านมามันทำใจอ่ะมันทำใจ มัน balance กับตัวเองแล้วยืนขึ้นได้แล้วล่ะบางสิ่งบางอย่างแต่ช่วงนี้อารมณ์ของคุณจะออกหน่อยๆหน่อยๆอารมณ์แบบเซ็งๆเบื่อเบื่อหน่อยๆนั่งเฉยๆอยู่ บางทีมีงานเข้ามาก็ขี้เกียจทำมีความขี้เกียจมาถาโถมเหมือนกัน ครอบครัว10เหรียญเลย10เหรียญความสุขความสำเร็จครอบครัวการวางแผนได้อยู่กับพ่อแม่พี่น้องได้กินอาหารร่วมกันหัวเราะต่อกระซิกหรือดูทีวีร่วมกัน เหนื่อยหน่อยอย่างที่บอก10ไม้เท้าบางคนเป็น single mom single dad หรือบางคนเป็นคนรับผิดชอบหน้าที่ในครอบครัวเป็นผู้นำครอบครัวคุณมีภาวะความเป็นผู้นำอยู่เห็นคนอื่นมีความสุขเราก็มีความสุขตาม3ถ้วยเนี่ยมาบอกว่าอะไรก็มีความสุขจะมีข่าวดีมาเร็วๆนี้จะมีข่าวดีในเรื่องของตัวในเรื่องของงานในเรื่องของเงินในเรื่องของความรักด้วย ความรักจากที่มองเห็นเป็น lover เหรอ มันเป็นยังไงอ่ะมันเป็น lover มันเป็นรักที่คุณไม่สามารถเลือกเขาชอบเขาชอบเขาชอบใครสักคนแล้วเขายังไม่ชอบเราเขามีครอบครัวแล้วหรือเรามีครอบครัวแล้วหรือมันเป็นความรักครั้งเก่าใครที่เป็นครอบครัวจะกลับมาหรือเปล่านะเขาไปมีคนอื่นแล้วเขาจะกลับมาแต่คุณไม่เอาแล้วกลับมาก็ไม่เอากลับมาฉันก็ไม่สนใจอะไรอย่างงี้ป่ะประมาณว่ากลับมาแล้วดีใจอ่ะดีใจมีความรู้สึกว่าก็ทิ้งฉันไปเองกลับมาฉันก็ไม่แคร์ฉันก็ไม่สนเลยอย่างเงี้ยว่ะ <laughs> อารมณ์ประมาณว่าฉันอยู่ได้แต่บางคนก็อาจจะคิดถึงครอบครัวค่ะการเป็นครอบครัวกันมาก่อนแต่กลับมาต้องชัดเจนนะจ๊ะกลับมาต้องชัดเจนต้องเลือกฉันต้องโอเค อะไรกับฉันถ้าไม่งั้นฉันก็ไม่เอา เหมือนช่วงนี้คุณเลือกได้แล้วอะมีความรู้สึกว่ายืนหยัดอยู่ได้โดยลำพังยืนหยัดอยู่ได้โดยตัวคุณเองเพราะฉะนั้นไม่ต้องสนใจใครก็ได้ถ้าคนบางคนเราเอาจริงนะผู้หญิงทุกคนผู้ชายทุกคนถ้าเรามีตังหากินเองได้หน้าที่การงานดีไม่มีรักไม่เป็นไรมีตังมีตังถ้าไม่สวยจะไปทำศัลยกรรมเอาเดี๋ยวทำศัลยกรรมมาสวยก็เข้าแถวกันหัวบันไดบ้านไม่แห้งด้วยซ้ำถ้ามีตัง ไม่มีความรักไม่เป็นไรขอให้มีตังไว้แค่นั้นจบเลยโอเคไหมรักที่ไม่เลือกเขาไม่เลือกเราแล้วเราไม่เลือกเขาอะ เราสามารถเลือกสิ่งที่เราอยากได้สิ่งที่เราต้องการมาแล้วไม่ถูกสเปคมาแล้วไม่โอเคมาแล้วก็ไม่ดีก็ไม่เอาก็ไม่เอาอยู่กับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับบุตรหลานบริวารมีความสุขกว่าเยอะนะจ๊ะเหมือนมีบางสิ่งบางอย่างมาหยิบยื่นโอกาสให้คุณนะบางคนมาหยิบยื่นไมตรีแต่คุณก็ไม่ชอบคุณก็หมางเมินไม่สนใจไม่ใส่ใจตรงนั้นนะจ๊ะ รู้สึกเหนื่อยอ่ะบางคนอาจจะเหนื่อยกับความรักบางคนรู้สึกว่าจะวิ่งหนีความรักเบื่อกับความรักที่เราต้องเป็นฝ่ายถูกเลือกทำไมฉันก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกชีวิตของฉันได้เองป่ะฉันก็เลือกที่จะมีความสุขได้ป้าอารมณ์ประมาณนี้ป่ะอารมณ์แบบคนเก่าอ่ะก็รักนะก็อยากเขากลับมาแหละแต่คนเก่าคุณมีใครหรือเขามีใครคะมีนใครมีใครก่อน อ่ะไปที่คนโสดไปที่คนโสดกัน คนโสด7ถ้วยเลยอ่ะ7ถ้วยอย่าจินตนาการเพ้อฝันให้มันมากความรักแท้ไม่มีอยู่จริงอีโน อ่ะ5ตัวยังไงคุณก็รู้สึกนี่The High Priestess เป็นคนมีเซนส์นะ เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนมีเซนส์เป็นคนมีทุกอย่างที่ชาวบ้านเขาไม่มีอ่ะ <laughs> เราเป็นคนแปลกกว่าคนอื่นเขามีทุกอย่างที่ชาวบ้านเขาไม่มี อารมณ์นี้คนโสดระวังความสัมพันธ์คนที่เข้ามาที่จะให้คุณเลือกน่ะถ้าจะเลือกสักคนน่ะมันโสดไหมมันโอเคไหมเซนส์คุณบอกคุณได้บางทีมากระรอกกระติกเรามาจีบเรามาบอกเราไม่มีใครแต่คุณจะรู้สึกว่ามันไม่ make sense นะไอ้นี่มันยังไงยังไงอยู่วะไอ้นี่มันโสดจริงหรือเปล่าหน้าตามันก็ดีฐานะมันก็ดีแต่มันโสดเชื่อใน sense คุณค่ะ sense คุณแม่นใช้ sense นำทางเลยตอนนี้นะจ๊ะถ้าคิดว่าใช่ถ้าคุณคิดว่าเขาหลอกลวงเขาไม่พูดความจริงอะคิดว่าใช่มันก็คือใช่ sense ดียกเว้นหวยค่ะยกเว้นหวยถ้าเป็นหวยถูกแดกหมดแล้ว <laughs> เครียดอยู่นะ คนโสดมีอารมณ์เครียดอะมีความรู้สึกว่าจะเลือกทางไหนดีหรือจะเลือกทำอะไรดีก็ได้อะไพ่มองถึงการเลือกไม่ได้ไพ่มองถึงการตัดสินใจไม่ได้ไพ่มองว่าความรู้สึกของคุณกำลังสับสนในตัวเองจะเอาไม่เอาจะเอาไม่เอาจะเลือกเขาดีไหมหรือว่าจะทำงานดีจะเลือกมีรักหรือว่าจะเลือกเขาดีหรือเปล่าอะไรเงี้ยคนเลือกคนเขามาให้เลือกเยอะอยู่นะ อ่ะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนคนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็น The Lover ราศีเมถุนค่ะ The Star ราศีกุมราศีสิงห์ราศีธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกค่ะคุณกำลังปิดกั้นใครบางคนอยู่หรือเปล่าความรักความสัมพันธ์ที่พังลงไป Temperance ราศีธนู ความสัมพันธ์ที่ไม่มีไม่ได้ตบไม่ได้แต่งไม่ได้ตังไม่ได้อะไรเลยกับความอดทนครั้งนี้มันมองถึงคนบางคนมีความรักที่ไม่ได้มาจากรากฐานของความรักที่มั่นคงมันมีเรื่องบางเรื่องจบกันแบบกระทันหันไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้หรือเป็นเพราะความใจร้อนเพราะความเด็ดเดี่ยวเพราะความไม่รอไม่รีรอไม่รอไม่ทนไม่อะไรทั้งนั้น อารมณ์เนี้ย รักสามเศร้า ถ้าคุณมีรักสามเศร้าที่เป็นรักซ้อนรักไป เป็นเศร้าของเขาเศร้าต่อไปค่ะถ้าคุณไปอยู่ในรักสามเศร้ามีแต่เรื่องให้เสียใจเขาไม่เลือกเราด้วยนะเขาก็มีคนของเขาอยู่ทนโทษเพราะฉะนั้นคุณจะต้องอยู่ในความรู้สึกจำยอมจำจนจำทนจำใจเขาไม่เลือกเราเราจะทำยังไง ออกมาซะค่ะมันจะได้ไม่ต้องเสียใจเนี่ยคุณคิดมากคุณแบบบางคนเนี่ยจิตใจคุณไม่เข้มแข็งพอถ้าเจอรักซ้อนน่ะถ้าคุณมีเขามีคนของเขาอยู่แล้วอ่ะคุณคิดว่าคุณจะไปเป็นอะไรกับความสัมพันธ์นั้นน่ะเป็นส่วนเกินเป็นคนที่เขาบอกว่ารักเราจังจริงหรือเปล่าจริงหรือเปล่านะจ๊ะอย่าไปทนอยู่กับสิ่งที่มัน รักอ่ะมันมีความรู้สึกก็หมดได้แต่ถ้าเป็นความรู้สึกของความผูกพันเอาความดีเข้าว่าเนี่ยมันจะอยู่ได้ยั่งยืนนานโอเคไหมอ่ะ ไปต่อสิคนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณ คนที่คุณรักเขารู้สึกยังไงกับคุณเมน คนที่คุณรัก สับสนเขายังสับสนตัวเขาเองอยู่เลยมั้งอ้าวมาสองใบ เขาก็รักคุณแหละเขากำลังตามหาความรักดีๆรักดีๆมีตรงไหนเขาคิดอย่างไรคุณเขาคิดถึงคุณแล้วเขาเครียดมากเลยเขาไม่รู้จะทำอย่างไรกับความสัมพันธ์ที่เลือกไม่ได้นี้ดีไม่รู้จะจัดการยังไงมีห้าไม้เท้า มีห้าไม้เท้ากับห้าดาบ เหมือนเราก็จะไปกันได้ไหมหรือไปกันไม่ได้แล้วหรือเราคงจะหมดบุญหมดวาสนากันแล้วเขาเครียดกับความสัมพันธ์เขาไม่เลือกเรานะ เขาคิดยังไงกับเราคุณไม่เลือกเขาเขาไม่เลือกคุณก็ได้เขารักคุณจริงหรือเปล่าล่ะเขารักคุณจริงๆหรือเปล่า สองไม้เท้า เขารักเราจริงหรือเปล่าเก้าไม้แปดไม้เท้าทำไมเป็นแปดไม้เท้าถ้ารักเราโอเคเขาเห็นเราเป็น The Empress เลยชัดเจนว่าเขามีคนของเขาอยู่แล้วชัดเจนว่า เขารักเราไม่ได้ชัดเจนว่าเขาไม่ตัดสินใจชัดเจนแล้วว่าเราไม่ได้เป็นที่หนึ่งสำหรับตัวเขานะจ๊ะโอเคไหม โอ้โหไพ่หมายเลข5นี่ขึ้นมากี่ใบวะเนี่ย5ดาบ5ไม้เท้า5เหรียญ5ถ้วยยังไม่ขึ้นมาThe Fool เขารักคุณไหมไม่อ่ะมันเป็นความรักที่มันเหมือนแค่ตอบสนองแค่อารมณ์ความรู้สึกและความต้องการค่ะมองดูเหมือนไม่ใช่ความรักแต่เป็นความต้องการฉันชอบใครสักคนและฉันต้องการคนคนนี้คุณคิดว่านะมันใช่ความรักไหมใช่ปะ มันไม่ใช่ใช่ปะ ฮะเขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ ต้องการอะไรต้องการคุณดูแลป้าโอ้ย10เหรียญ10ไม้เท้า10เหรียญ The Hangman หรือว่าใครบางคนอยู่กันเป็นฐานะครอบครัวแต่เราไม่มีความสุขต่อกันอีกแล้วมันมองถึงการต้องทนกับอะไรสักอย่างแล้วอยากเดินจากไปเขาต้องการเป็นอิสระเขาต้องการให้เราอยู่ตรงนี้เป็นครอบครัว support เขาทุกอย่างแต่เขาอยากจะเป็นอิสระอะไรก็ได้ไปไหนก็ได้ทำอะไรก็ได้มีครอบครัวแต่ไม่ต้องมีสถานะได้ไหมอะเหมือนฉันตอนนี้ฉันมีที่หมายใหม่ละฉันไปตรงนู้นฉันไปมี passion กับคนอื่นอะไรเงี้ยแต่เธออย่าไปไหนได้ป่ะเธออยู่ตรงนี้เธอเป็นครอบครัวคอย support คอยดูแลฉันได้ป่ะล่ะจะบ้าแล้วมันมีในโลกเหรอแบบเนี้ยอ่ะ ถ้าฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่าอะไร เขาจะฝากบอกว่า The Chariot เราไปกันไม่ได้เราเข้ากันไม่ได้อีกแล้วเราต่างคนต่างเดิน Judgment ดีกว่าไหมเราจบ The Tower เราจบดีกว่าไหมเราไม่ควรอยู่ตรงนี้อีกแล้วใช่ไหมเราควรจะตัดสินใจได้แล้วว่าเราจะเอาอย่างไรกันถ้าเขาฝากบอกได้เขาจะฝากบอกว่าทำไมถึงจบล่ะ อะไรคือเป็นปัญหาที่ทำให้ความสัมพันธ์มันจบมันมีอะไรเกิดขึ้นแบบกระทันหันฉับพลันทันด่วนหรือมันมีอะไรกระทันหันที่ไม่สามารถเปิดเผยได้แล้วความลับนั้นมันถูกเปิดเผยหรือเปล่าอารมณ์นี้นะประมาณนี้อ่ะ เขาฝากบอกได้เขาอยากฝากบอกอะไรคุณครับมีนฝากบอกว่าเขารักเขาอยากกลับเป็นโสดอีกครั้งอะเขาอยากจะไปรักตัวเขาเองบ้างแล้วเขาอยากตัดสินใจใช่เขาไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายความสัมพันธ์นี้มีบุคคลที่สามค่ะ ไม่อาจจะพ่อแม่เขาไม่ชอบเราญาติเขาไม่ชอบเราเพื่อนเขาไม่ชอบเรามันมีบุคคลที่สามเข้ามาเอี่ยวบุคคลที่สามนั้นอาจจะเป็นคนที่มีบทบาทอิทธิพลหรือทำให้พวกเราบางทีเราอยู่กันสองคนเราก็รักกันดีดีนะแต่พอมีญาติพี่น้องพอมีพ่อแม่ญาติพี่น้องเข้ามาอยู่มีเพื่อนฝูงเข้ามายุมาแย่มาแย่งกันอะไรอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ความสัมพันธ์ไม่ราบรื่นไม่ราบเรียบเพราะฉะนั้นถ้าคุณจะไปกับความสัมพันธ์ใดๆก็ตาม ก็ลองพิจารณาดูคนสองก็แต่บางครั้งการจะดีกันหรือทะเลาะกันก็มีบุคคลที่สามเหมือนกันการที่จะดีกันบางทีเราพูดอะไรเขาไม่ฟังเราเลยแต่เขาฟังชาวบ้านเขาพูดอะไรเราก็ไม่ฟังเขาเลยแต่เราก็ฟังชาวบ้านเพราะฉะนั้นให้ชาวบ้านมาช่วยเจรจาก็ดีเหมือนกันในบางคนถ้าเจอเพื่อนที่ดีถ้าเจอพ่อแม่ที่พยายามทำให้คุณดีกันก็ฟังเขาก็ได้ถ้ามันเป็นสิ่งดีๆเนี่ยนะโอเคไหมมีนอ่ะ เดี๋ยวอ่ะขอไพ่แนะนำหน่อยลืมไพ่แนะนำสักหนึ่งใบพอ คุณต้องการอะไรคะตอนนี้ความต้องการในใจความต้องการในใจการอย่างรู้คุณรู้ทุกเรื่องแหละคุณฉลาดมากพอนะ แต่ความต้องการที่มีมากเกินไปเดอะซันใช่คุณบอกว่าคุณต้องการความสุขคุณอยากจะไปให้จุดหมายปลายทางคุณอยากจะมีความสุขในชีวิตคุณต้องการหาความสงบสุขกับใครสักคนที่รักคุณจริงๆไพ่บอกแบบนั้น Temperance เพราะฉะนั้นไพ่ก็บอกว่าก็ทำใจนะในความรักมีทั้งทุกข์มีทั้งสุขปะปนกันไปรักแท้อาจจะไม่มีอยู่จริงณปัจจุบันก็ได้ เพราะฉะนั้นจะคาดหวังกับอะไรเยอะค่ะถ้าชีวิตเราไม่คาดหวัง ว่าเขาจะรักเราไม่คาดหวังว่าเราจะได้กำไรในการทำการค้าไม่คาดหวังว่าคนคนนี้จะดีไม่คาดหวังกับว่าเราจะต้องเจอคน ดีๆคือการคาดหวังมันทำให้เราเสียใจว่าไหมถ้าเรารู้สึกว่าเราทำการค้าเราหวังกำไรสมมติคุณมีเงิน100,000คุณไปลงทุนคุณบอกว่าได้กำไรสัก500,000ก็ดีอย่างนั้นเขาเรียกคาดหวังแต่ถามว่าทุกคนการที่ทุกคนทำงานก็ต้องการผลกำไรใช่แต่ถ้าคุณมี100,000แล้วคุณบอกว่าได้เพิ่มมาถ้าเป็นอาจารย์จะอาจจะได้เพิ่มมาสักหมื่นก็ดีเหมือนกันนะ แล้ววันนั้นที่คุณทำถ้าคุณคิดว่า500,000แล้วคุณไม่ได้คุณผิดหวังใช่ปะแต่ถ้าคุณบอกว่า ถ้ามี100,000ทำกำไรได้สัก10,000อุ้ยได้ตรงหมื่นน่าดีจังเลย คุณก็จะไม่ผิดหวังเพราะคุณได้10,000แต่ถ้าคุณคาดหวังไป100,000คุณได้10,000คุณก็ไม่พอใจหรอกเพราะฉะนั้นการคาดหวังของเราทำให้เราผิดหวังทำให้เราเสียใจคาดหวังกับคนก็คาดหวังกับผลกำไรคาดหวังทุกๆสิ่งอย่าง มันเหมือนกับเอานิดคาดหวังได้แต่คาดหวังในต่ำๆอ่ะสมมติคุณเจอคนนี้ว่าอู้ไม่รู้จะดีหรือเปล่าคุณจะไปสรรหา คนไม่กินเหล้าคนไม่ดูดบุหรี่คนไม่เที่ยวกลางคืนคนไม่เสเพมันตายหมดแล้วคนแบบนั้นน่ะเอาแบบว่าเราไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งเราถูกเลขท้ายสองตัวก็ยังดี คือแบบไม่กินเหล้าไม่เที่ยวกลางคืนไม่เจ้าชู้ทำงาน รู้จักทำงานอะไรอย่างเงี้ยก็มันต้องแบบ balance ไม่ใช่ คือจะเอารวยด้วย เอาดีด้วย เอาดูแลคุณด้วย โอ้ยไม่มีในโลกหรอกค่ะ คนแบบนั้นน่ะตายหมดแล้ว เดี๋ยวนี้คนดีตายเร็วจะตาย <laughs> อ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมคอมเมนต์ใต้ description box ด้วย อย่าลืมดวงส่วนตัว add ไลน์มาค่ะ @afa0329 ว่าแล้วเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ